สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นการทำนายไพ่ Oracle สำหรับนิยมมูนะคะ ใครที่ชอบดูไพ่ ยิปซีไพ่ Oracle ชอบเสี่ยงทายเนาะ อืม ก็ ดูเพื่อการบันเทิงดูขำๆก็ได้ค่ะ อืม เชื่อว่ามีคนชอบที่จะดูเนาะ เราเองเราก็ชอบดูมาเป็นสิบสิบปีแล้ว เออ มันบางทีแบบฟังแล้วมันรู้สึกสบายใจอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าเลื่อนผ่านมานะคะ เรารู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ผ่านไปได้เลยนะคะ โอเค ก็ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ใช่ก็อย่าฝืนฝืนฟังนะ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ตรงกับพลังงานของคุณเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราวันนี้จะมาเปิดไพ่สำรับนี้นะ นิยมมู ในการเสี่ยงทายสถานการณ์ของคุณเนาะสำหรับคนที่เข้ามาฟังก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ เออ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นพลังงานของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะ อืม มีมากเนาะ เออ ถ้าได้ฟัง โอเค เรามาดูสถานการณ์ของคุณ สถานการณ์จะเป็นเช่นไรนะ ไพ่นิยมไพ่นิยมมูอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณ เทพเจ้ากวนอู โอ้โห งานราชการวางแผนซื่อสัตย์ยามกลางคืน โห เชื่อว่า คนที่เข้ามาดู ในคลิปนี้นะ ช่วงนี้ก็แบบเป็นคนที่แบบ อาจจะมีการวางแผนแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เนาะ เออ ทำการสิ่งใดก็มักที่จะ อืม ไม่เกรงกลัวใครอ่ะ โอ้โห พระแม่รัศมีค่ะ วันนี้วันพระอ่า วันพระแม่รัศมี พระแม่รัศมีมาค่ะ อืม สิ่งล้ำค่าความสวยงาม ความงาม อุดมสมบูรณ์ ปางประทานทรัพย์นะ เชื่อว่าเพื่อนที่เข้ามาดูในคลิปนี้น่ะ จะโชคดีเรื่องการเงินเนาะ อืม คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ผู้หญิงก็จะสวยขึ้น ผู้ชายก็จะหล่อขึ้น บางคนอาจจะดูดีมีเสน่ห์ จะไม่ขาดเรื่องการเงินนะ พระแม่ลักษมีมาค่ะ อืม คุณอาจจะได้เรื่องแบบ อำนาจบารมี แล้วก็แบบ ไม่กลัวศัตรูประมาณนี้เนาะ อืม เพราะว่าเทพเจ้ากวนอูขึ้นมาใบแรก แล้วก็พระแม่ลักษมี เดี๋ยวเราจะเปิดอีกใบหนึ่ง แล้วก็ใต้สำรับเนาะ อ่ะ อืม ถั่วเสินความรัก อ่า ความมั่นคงในรัก ความรักเพศเดียวกันซื่อสัตย์ ก็ประมาณว่า อืม บางคนก็อาจจะเป็นแบบเพศที่สามอย่างนี้ก็ได้นะที่เข้ามาดูอ่ะ เออ ทุกเพศทุกวัยแหละ ช่วงนี้ก็ อืม คุณน่ะจะมีความรักความเมตตาให้กับทุกคนเนาะ เออ ไม่แบ่งชั้นวรรณะ อืม แม้ว่าคุณบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานในตำแหน่งที่สูงกว่า หรือว่า อืม เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถกว่า ก็ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะที่จะคบกับคนเนาะ มีมิตรภาพที่ดีให้กับทุกคน อืม ไพ่ใบนี้หมายถึง บางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยง หรือว่ามีแบบ มีบริวารอะไรเงี้ย เออ ก็จะแบบดูแลได้ทั่วถึงอะ อืม ก็เป็น เป็นไพ่ที่มีความมั่นคงในความรักเนาะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ ในกองเนี้ยพูดถึงความซื่อสัตย์เยอะมาก อืม คนที่ทำงานราชการก็จะดีนะ อืม เพราะเทพเจ้ากวนอูขึ้นเนาะ คุณจะมีอำนาจ มีบารมี อืม ลูกน้องบริวารจะซื่อสัตย์เนาะ แล้วช่วงนี้คุณจะมีการ การวางแผนที่ดี คนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจด้านการเงินก็จะมีการวางแผนที่ดีเนาะ พระแม่ลักษมีประทานทรัพย์ วันนี้วันพระแม่ลักษมี แล้วเราทำคลิปเราก็เปิดเจอพระแม่ลักษมี เออ อันนี้คือแบบไม่ผิดเพี้ยนเลยนะ เปิดก็เนี่ย ก็คือคลิปแรก คลิปแรกเลยที่เปิดวันนี้เนาะ เออ พระแม่มา โชคดีมากๆ เชื่อว่าคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ ที่คุณเนาะ เออ คุณจะได้รับความซื่อสัตย์อะ ความรักความซื่อสัตย์ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละจะมีความรักความซื่อสัตย์ ก็เชื่อว่าการที่เราให้สิ่งใดใครไปนะ เราจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าเรามีความซื่อสัตย์กับคู่รัก หรือว่ากัลยาณมิตรเพื่อนฝูง เราไม่มีการทรยศหักหลัง คุณก็ได้ได้รับความซื่อสัตย์ สิ่งดีๆเนาะ ทุกเรื่อง เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่ อืม หรือว่ามิตรภาพเนาะ หลายๆอย่าง บางคนก็หัก หักล้างกัน เพราะว่า อืม การที่แบบหักหลังกันเรื่องการเงินเรื่องความรักอะไรเงี้ยหลายอย่าง เออ อันนี้ก็ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์อะ ทุกความสัมพันธ์อะ เออ จะเป็นเพื่อนพี่น้องญาติอะไรเงี้ย เออ คุณจะ อืม เป็นที่น่าเคารพเนาะ และ แล้วก็เป็นที่น่ายำเกรงอะ อืม บุคคล เพื่อนฝูงบริวาร หัวหน้างาน ใดๆก็แล้วแต่จะรักใคร่คุณเนาะ อืม อืม ขออนุญาตดูใต้ไพ่เนาะ วัดมังกร กัมมาราวาส คนเข้าหาการช่วยเหลือเริ่มต้นใหม่แก้ชง อืม บางคนปีนี้ปีชงของบางราศีหรือบางคนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าใคร เออ ก็เหมือนให้ปรับเปลี่ยน เออ เดี๋ยวคุณจะมีวิธีแก้ไขที่ดีเนาะ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีคนเข้าหาอาจจะเป็นกัลยาณมิตรเนาะ ให้การช่วยเหลือ หรือว่าเราเนี่ยแหละไปช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า ก็จะทำให้คุณ อืม เป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็เป็นบารบารมี เออ บารมีอย่างหนึ่ง การที่เราแบบมีแล้วเราไปช่วยคนอื่นได้เนี่ย ถือเป็นทานบารมีเนาะ อืม ก็ทำให้คนแบบว่า จากที่เขาคิดร้ายกับเรา เขาอาจจะเลิกคิดสิ่งที่ไม่ดีเนาะ โอเค ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พูดติดๆขัดๆบ้างเนาะ เพิ่งไปทำฟันมาใหม่ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ